มอบให้ก็คือท่านสสและก็ท่านนายอำเภอวันนี้ท่านมาเป็นประธาน รับแทนโยมนะทำไมมาสำราญนานอก ท่านที่สามโยมชาญวิทย์โยมพนิดพนิชาบุญศรี เรียงไปตามลำดับเลยโยมนะถ้ายินท่านใดมาก็รับหรือถ้าไม่มาให้รับแทนเลยจะได้เวลา โยมท่านที่สี่โยมทองโยมอึ่งสุขทั่ว ถ้าไม่มารับแทนเลยโยมนะ นะห้า คุณโยมสุนทรโยมหวนอินเป้า รับแทนเลยท่านผอ หกพระสราวุธอัคคปัญโย อ่าฮะ พระสราวุธอัคคปัญโยเจ็ด โยมวนิดาวงกลม แปด หลวงพ่อรอดกันตะธัมโม อ่า เก้า โยมสร้อยโยมเปลียวสมจิต ต่อไปขอเชิญท่านนายอำเภอได้มอบให้ เดี๋ยวท่านสส สิบโยมสงวนโยมละเอียดทองศรีมดัน สิบเอ็ด โยมบรรลือโยมปวีนาสนนา สิบสองโยมอยู่โยมหวนเก่าพิมาย โยมรับแทนในโยมผู้ใหญ่นายทนท่านใดที่รู้จัก สิบสามโยมสมชายโยมเชียง เชียงชายจอดพิมาย สิบสี่โยมแม่ทองแผนดีและครอบครัว สิบห้าโยมสมพรโยมจวนสนนา สิบหกโยมแม่อิมเรียบกลาง รับแทนเลยโยมนะ สิบเจ็ดโยมกฤษ กฤษกรติรัน ตินนพงศ์ สิบแปดโยมมนูนโยมนกแก้ว พึ่งกลาง สิบเก้าโยมนิสัยโยมเจือโสภา ยี่สิบ โยมพันโยมวรรณพรผ่องสุข ยี่สิบเอ็ดนางสาวน้ำทิพย์สนนา ยี่สิบสองโยมประดิษฐ์โยมสมนสนนา ยี่สิบสามโยมสำริดโยมนิ่มนวลแก่น มัน ยี่สิบสี่โยมเหลือโยมน้อยสนนา ยี่สิบห้าโยมสวัสดโยมอำนวยพรทั้งสี่
หันหลังให้กล่องนี่
ยี่สิบหกโยมแม่ดอกไม้ขวัญมาและครอบครัว ยี่สิบเจ็ดโยมวิชัยโยมละเงียวผาพิมาย ยี่สิบแปดโยมแม่ทองมากห่างไทยสงฆ์ทั้งยี่สิบแปดท่านได้รับอนุโมทนาบัตรจากท่านประธาน หลังจากพิธีมอบอนุโมทนาบัตรขอเชิญนางฟ้าได้ คอยเอาศิลาฤกษ์โยมนะ โยมรับเลยโยมเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันท่านวันนี้ท่านประธานท่าน วงเทพเขมิรัตน์ ท่านนายอำเภอท่านสสทัศนิยารัตนเศรษฐ์ พระพุทธรูปพุทธเมตตาหลวงพ่อ อาโยม เอาเดี๋ยว นางฟ้ามาถือแผ่นศิลาแล้วก็ ไม้มงคล แล้วก็ดอกไม้ โยมโยมไปหาร่มมาให้หลวงพ่อสักหน่อยไปโยมกัน